อันนี้เป็นรถที่ไปรับน้องค่ะ อันนี้จะเป็นด้านหน้าคนขับนะคะ เราจะต่อท่อเพื่อให้แอร์ไปหาน้องค่ะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังค่ะ เราจะปิดด้วยพลาสติกเพื่อไม่ให้จากด้านหน้ามาสู่ด้านหลัง แล้วก็จะมีท่อส่งแอร์มาให้คนที่นั่งอยู่ด้านหลัง นี่ค่ะ จะเป็นภายในรถ อันนี้จะเป็นบริเวณที่น้องอยู่นะคะ เราจะมีป้ายเพื่อกันบุคคลภายนอกเข้ามาค่ะ อืม มันก็จะเป็นพื้นที่รอบๆบ้านนะคะ แล้วก็จะเป็นบ้านที่น้องอยู่
เดี๋ยวถ้า คนที่เขาขับรถเขา พาเพื่อนไปด้วยเขาไม่สะดวกห้ามนะห้ามลงไปที่อื่นห้ามอะไรอย่างเงี้ยนะพอลงจากรถมาทีแรกเขามาเจอตรงเนี้ยมาเจอป้าย เขาก็ก็ยังยืนนิ่งยิ้มได้อธิบายกันแล้วว่าเราจะต้องทำอย่างนี้นะเราไม่ทำไม่ได้
ช่วงนี้ก็
ก็ไม่คิดว่ามันจะดัง <laughs> เราก็ทำมา
ก็กักตัวทั้ง ทั้งคนทั้งรถ
ใช่ทั้งรถรถก็กักกักด้วยคือไม่ไม่ใช้รถคันนี้ระหว่างนี้คือไม่ใช้เลย
ครับ
แล้วตอนนี้ก็คือเรียกว่าปกติกับคนนอกก็ไม่ได้เข้ามาอยู่แล้วไม่มีใครผ่านเราก็ไม่ต้องกังวลใจ
ครับ ครับ
เนาะ ไม่ต้องไปกังวลว่าอะไร
รถรถเราได้ฉีด
ตอนนี้ยังไม่ได้ฉีดครับตอนยังไม่ฉีดก็คือระหว่างนี้ยังไม่ไปยุ่งกับรถเลย
อะไร ยังนะฮะ
กลับมาก็คือจอดไว้อย่างนี้เลยแล้วก็เดี๋ยวเพราะว่าเชื้อปกติเนี่ยเท่าที่ทราบก็คืออยู่ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงถ้าไม่มี host นะ แต่ถ้ามี host มันก็จะอยู่ได้ยาวแล้วมันจะฟักตัวทีนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยแล้วก็ยี่สิบสี่หรือสี่สิบแปดนะผมจำไม่ได้ แล้วเสร็จแล้วพอเราปิดประตูไปเอ่อแล้วเนี่ยอากาศข้างในมันก็ร้อนใช่ไหมเราก็กักไว้สิบสี่วันอย่างไงมันก็น่าจะไม่มีปัญหาละจะเอาไปล้างไปคลีนก็ว่ากันไป
แกนำวิธีนี้ไปใช้ยังไงบ้าง
<laughs> แนะนำยังไงดีฮะ
และตอนนี้กำลังเป็นที่สนใจ
เออ ไม่รู้สิผมอยากเชิญชวนมากกว่าเชิญชวนให้ช่วยกันทำช่วยกันกักเพราะว่าคนที่จะติดจากเราเนี่ยก็คือคนที่เป็นญาติสนิทมิตรสหายของเราอะที่ติดแรกๆเลยแล้วก็พลอยมาเดือดร้อนใช่ไหม แล้วก็เชื้อมันเหมือนวนๆได้อะไปคนนู้นทีไปคนนี้ทีถ้าเกิดว่าเราพยายามจำกัดวงมันให้ให้น้อยให้อยู่แค่เนี้ย มันก็จะ ทำให้การระบาดลดน้อยลงใช่ไหม หรือแพร่กระจายได้น้อยที่สุดช้าที่สุดเท่าที่จะทำได้ ก็ช่วยกันไป
ครับ จอให้
ให้เราเห็นแล้วเนาะอันอันนั้นอะก็คือจริงๆสสจก็อยากให้ใช้อันเนี้ยเชิญชวนคนอื่น ชายกลับจากอิตาลีรู้แต่ว่าจะไปรับลูกชายทีนี้ทำไงจะไปรับได้เพราะว่าพอไปรับมาแล้วไอ้คนนั่งในรถก็จะลำบากใช่ไหมก็จะต้องโดนกักตัวเขาก็จะหากินไม่ได้ ไอ้เราก็นั้นเราก็เลย ทำไอ้ไอ้ตัวนี้ขึ้นมากันแล้วก็บอกว่าให้เพื่อนเนี่ยที่ไปรับลูกชายอะนะเขาช่วยเอ่อบริการลูกชายเราด้วยห้ามลูกชายเราเข้าเซเว่นห้ามไปกินอาหารที่ข้างนอกนะเพราะเดี๋ยวเขาจะเดือดร้อนเขาจะโดนปิดร้านด้วย
อืม
ใช่ไหมเราก็บอกเขาอย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่า มันก็เดือดร้อนอะเดือดร้อนกันทั่ว ยกเว้นเข้าห้องน้ำโอเคเข้าได้แล้วก็เราก็เตรียมสถานที่เตรียมอะไรไว้พอเนาะ
อืม อืม อืมก่อนที่ลูกชายจะเดินทางกลับเนี่ยรู้เลยว่าต้องเตรียมตัว
รู้แล้วเพราะว่าตอนนั้นพยายามคือ ช่วงที่เขาอยู่อิตาลีเราเครียดมากเพราะว่าที่อิตาลีอ่ะเขาไม่ยอมรับการใส่แมส ถ้าใส่แมสเนี่ยก็ถือเป็นผู้ป่วยเขาทำร้ายร่างกาย
อืม
ทีนี้ทำไงอะลูกไปเรียนที่นู่นบอกไม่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 ปลอดภัยแล้วก็พยายามหาทางเอากลับพยายามจะเอากลับให้ได้ให้ให้ทันแล้ววันที่ลูกชายกลับหลังจากลูกชายขึ้นเครื่องไม่ทันกี่ชั่วโมงเลย อิตาลีก็ปิดประเทศ สายการบินก็เริ่มไม่เข้ากันเยอะเริ่มเริ่มกักกันเริ่มอะไรกันเนี่ย
อืม
ทีนี้ของเรามาถึงที่นี่เราก็เตรียมการไว้ก่อนเลยว่าจะเตรียมป้องกันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อืม
คิดเอง รู้แต่ว่าเรามีถุงถุงไอ้พลาสติกอยู่ทำยังไงที่จะกั้นระหว่างคนขับกับนั้นได้ แล้วแอร์เนี่ยมันต่อออกมาคือต่อไปข้างหลังได้แต่ต้องไม่ให้อากาศวนไปข้างหน้า เพราะก็ไม่อยากให้คนที่ขับรถเขาเดือดร้อนถ้าเขาต้องไปกักตัวสิบสี่วันด้วยเขาก็ต้องทำมาหากินเขาก็ลำบาก
อืม อืม
เนาะ
คือไม่ให้ระบบหมุนเวียนกลับไปข้างหน้า
แล้วเพื่อน ครับ ครับเพื่อนก็เป็นเอ่อเพื่อนเขาเป็นคนไปรับเพราะเราไปรับไม่ได้ถ้าเราไปรับปุ๊บเราอาจจะต้องกักตัวด้วยเพราะลูกค้าอาจจะไม่มาที่ร้านแล้วใช่ไหมเราก็โอเคเราก็ไม่ไปรับเราก็ให้เพื่อนไปรับแทน เขาก็เสียสละให้เราแล้วเราก็ต้องยอมรับว่าเราก็ต้อง save เขา
อืม
ใช่ไหม
อืม
save เขา save save คนอื่นด้วยอ่ะ
อืม
ดูเลย
ให้อยู่คนเดียวเลย
ถ้าผมอยู่คนเดียวในพื้นที่เขากักกันบริเวณ
อ่า อืม
เอ่อตรงพื้นที่ตรงนั้นมีรั้วรอบขอบชิดเรียกว่าเราก็
อืม
save เต็มที่อ่ะเนาะ
อืม
save ตัวเราด้วย
อืม